ใครที่จำเบอร์ตัวเองไม่ได้นะครับ จะบอกเบอร์คนอื่นก็ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะครับ แถมโทรศัพท์ไม่มีตังค์อีกนะครับ อยากจะบอกเบอร์เพื่อน อยากจะบอกเบอร์คนรู้จักนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการเช็คเบอร์ของตัวเองกันนะครับ ในหลายในทุกๆค่ายเลยแล้วกันนะครับ รายละเอียดว่ากดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเช็คเบอร์ของตัวเองกันนะครับพอดีว่าผมเป็นของผมเนี่ยตัวเองเป็น True Move H นะครับวิธีการเช็คเบอร์ของ True Move H นะครับก็ง่ายๆครับ กดดอกจัน เก้า สาม สาม สี่เหลี่ยมนะครับหลังจากนั้นกดโทรออกได้เลยครับ มันก็จะเด้งเบอร์ให้เลยนะครับ ส่วนเครือข่ายอื่นๆนะครับพอดีของผมเป็นของใช้แค่ True Move S นะครับในเบอร์ในเครื่องนี้นะครับ ก็เลยจะบันทึกไม่ให้ได้ แต่ว่าผมจะทิ้งรายละเอียดในการกดไว้ที่ด้านด้านขวามือนี้แล้วกันนะครับผมของ AIS dtac นะครับแม้แต่ ซิม Penguin นะครับหรือว่า TOT แล้วก็ My by Cat ของ Cat ด้วยนะครับผมรายละเอียดก็สามารถกดที่ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะปล่อยให้ได้รันไปประมาณ สักนาทีหนึ่งนะครับอย่างไรเพื่อนๆก็ลองกดตามได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้จบแล้วนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ หวังว่าจะสามารถไปบอกเบอร์คนอื่นได้แล้วนะครับผม คลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ